โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Buckshot Roulette ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ถูกทำมาจาก Russian Roulette นั่นเองนะครับ ใครที่ไม่รู้จัก Russian Roulette ก็คือการเอาลูกโม่นะครับมาใส่กระสุนหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็หมุนยิงสุ่มกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ใครที่โดน กระสุนนั้นๆก็คือ กับดาวนะครับ <laughs> ก็คือก็คือกับดาวนั่นเอง ซึ่งเกมนี้คือ Buckshot Buckshot <laughs> เกมนี้นะครับก็คือ Buckshot Roulette นะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนจากลูกโม่เป็นลูกซองนั่นเองนะครับ โดยวันนี้เราจะรับบทเป็นคนจนนะครับ คนคนจนคนไม่มีกระตังนะครับ มา ผับใต้ดินที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาเดิมพันนะครับกับ Buckshot Roulette นั่นเอง มาดูกันว่าเกมข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในสถานที่ก็คือผับ นะครับ ผับใต้ดินนั่นเอง โอเค <coughs> สถานที่นี้นะครับก็คือผับใต้ดินนะ โอเค เดินไปยังห้องนี้นะครับ คือเราจะต้อง มาเล่น Buckshot Roulette กับมัน โอเค มันจะให้เรา ลงชื่อนะครับ ใบรับรอง แต่ว่าเป็นใบรับรองที่มันไม่รับรองนะฮะ โอเค R L ผมจะใส่ชื่อตัวเองแล้วกันนะ เอ่อ เลโอจีส ไปครับ เลโอจีส รอบที่หนึ่งครับ กระสุนหนึ่งนัดนะครับ กระสุนด้านสองนัด มา เกมนี้มันจะเล่นกับทฤษฎีความน่าจะเป็นนะครับ นะ ความน่าจะเป็นเลย น้องๆหนูๆใครที่เรียนคณิตศาสตร์มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงม.ต้นหรือม.ปลายนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ ต้องคุ้นๆกันบ้างนะครับ เอ่อ มีกระสุนสอง นะครับ ด้านสองยิงหนึ่ง แต่ส่วนมากที่ผมยิงตัวเองเนี่ย แม่งจะลั่นออกอย่างเดียวเลยนะครับ มาดูกันว่าถ้าผมยิงตัวเองอีกเนี่ย แต่โอกาสมันก็สูงนะครับ เพราะว่ามันหนึ่งกับสอง ฉะนั้นผมจะ dealer มันก่อน เรียบร้อยครับ จากประสบการณ์ที่ ผมได้เล่นมานะครับ กระสุนด้านนะครับ ก็คือหลังจากนี้ก็คือจะกระสุนด้านแล้วนะครับ ก็คือยิงตัวเองได้เลยนะครับ ก็คือกระสุนด้านน่ะ ถ้าเรารู้ว่ากระสุนด้านเราสามารถยิงตัวเองได้นะครับ แล้วก็จะได้ตาฟรีนะครับ เป็น turn ของเรานะครับ เราสามารถที่จะยิงมันได้นะครับ กระสุนสามด้านสองนะครับ อันนี้โอกาสความน่าจะเป็นก็คือยิงออกนัดแรกอาจจะสูงหน่อยนะครับ อันนี้ความน่าจะเป็นนะ เออ นะครับ ผมอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้นะครับ ผม ก็ แล้วแต่นะครับ <laughs> แล้วแต่ อ่า ยิงได้สามด้านสองนะครับ จะเปิดมันก่อนเลย ประเดิมหนึ่ง เรียบร้อยครับ โอกาสความน่าจะเป็นนะครับ คณิตศาสตร์นะครับ น้องๆหนูๆตั้งตั้งใจเรียนเนี่ยความน่าจะเป็นเอามาใช้กับเกมนี้ได้แน่นอน แต่ไม่ใช่อย่าไปเล่นรัสเซียเลยนะ <laughs> โอเคปะเออ นะครับ รอบที่สองครับ มา รอบที่สองเนี่ยมันจะมีไอเทมมาให้แล้วนี่ คือผมเอาจริงๆนะ ผมชอบเกมแนวนี้นะ คือมันเล่นได้แบบเรื่อยๆ มันเล่นได้สนุกอ่ะ เออ คือผมอยากให้ทางผู้ผู้พัฒนาแบบพัฒนาตัวเกมเนี่ยให้มันแบบให้มันกว้างขึ้นนะครับ ให้มันแบบว่ามีลูกเล่น คืออาจจะลูกเล่นเท่าเนี้ย แต่แบบระยะเวลาในการเล่นคือสามารถ battle กับคนอื่นได้ battle กับ เอ ไอ ไปได้เรื่อยๆ เนื้อเรื่องเล่นได้แบบเรื่อยๆ ไม่ต้องแบบมีมีตัวจบเกมอ่ะ เออ แบบเล่นได้เรื่อยๆ มีวันแบบ infinite อะไรอย่างเงี้ย เออ แบบเล่นกับ battle คนอื่นก็ได้อะไรประมาณนี้คือถ้าถ้าถ้าทำมาอย่างนั้นนะผมรู้สึกว่ามันจะมันจะสนุกมากนะครับ เมื่อกี้กระสุนอะไรนะ กระสุนมันอะไรนะหนึ่งไหมเมื่อกี้ลืมดูนะครับ น่าจะมีอย่างละด้านปะอ้าว ชิบหายละเชี่ยนี้แม่งยิงออกไอ้สัตว์นั่นไงว่าละมาครับ ไอเทมอีกสองชิ้น มาดูกันว่าจะได้อะไร โอเคครับ แว่นขยายนะฮะ แว่นขยายนี่ถือว่าดีนะครับ กับมีดนะครับ สองอันนี้ แล้วก็ซิก้านะครับ อย่างละสองครับ ยิงสองด้านสองครับ มา อ่า ยิงสองออก อ่า ยิงสองด้านสอง โอเค ขอเติมก่อนนะครับ ไป ซิก้าเนี่ย หรือบุหรี่เนี่ย เติมแล้วจะได้พลังชีวิตหนึ่งชีวิตนะครับ อ่า ใช้เลยแล้วกัน ความชัวร์ว่ะ โอเคครับ อืม ตายฮะ แค่นี้ อืม ยิงมันก่อนเลยแล้วกัน ไปครับ หนึ่ง damage เติมเหมือนกันนะครับ ตอนนี้พลังชีวิตเท่ากันครับ เปิดใช้แว่นขยาย น่าสนใจดีนี่ อย่าบอกนะว่า นั่นไง กระสุนยิงอ๋อน่าจะไม่มีแล้วมั้งผมยิงตัวเองเลย เออ แล้วก็จบที่ผมครับ น่าจะไม่มีแล้วล่ะเออ มามาดูกันว่ารอบนี้จะมีของอะไรดีๆบ้าง มีโซ่แส้กุญแจมือแว่นขยาย โอเคอันนี้โอกาสออกนัดแรกสูงมากนะครับ ความน่าจะเป็น ออกเลย ใส่กุญแจมือไปเลยครับ กุญแจมือเนี่ยมันจะล็อกได้สอง turn นะครับมันจะล็อกศัตรูได้สอง turn เนาะ แล้วก็ เพื่อความชัวร์ ไปครับ ไม่มีโอ้โหเกือบแล้ว เกือบแล้วยังไงล่ะ ยิงตัวเองครับ ผมว่านะต่อไปมียังไงก็มี เลื่อยนี้นะครับเวลาเราฟันปืนเนี่ยเวลาเรายิงถ้ามันมีกระสุนแดงออกนะครับมันจะตัด พลังชีวิตไปสองพลังชีวิตเลยนะครับนี่ เห็นไหม สองพลังชีวิตนะครับซึ่งได้เปรียบมาก อ่าได้อีกรอบ อ่าผมว่าผมยิงมันเลยแล้วกัน สวยครับ เงินล้านจะต้องเป็นของเราครับท่านผู้ชม มาร่วมเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะฮะ โอเค ตอนเนี้ยเหลือกระสุนออกแค่นัดเดียว นะครับ แล้วก็เหลือกระสุนด้านอยู่หนึ่งหรือเปล่านะถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดโอเค แม่งไอสัตว์ ดึงถูกด้วยไอ้เหี้ย นั่นเนี่ย มาครับ ไอเทมแว่นขยายมีดอ้าวมีแค่นี้ โอเคสามสามครับกระสุนอย่างละครึ่งความน่าจะเป็นก็คือห้าสิบห้าสิบละ คืออะไรความน่าจะเป็นห้าสิบห้าสิบนะครับไม่รู้ครับแต่ยิงแม่งเลยแล้วกัน ปัง เฮ้ย เชี่ยชิบหายละ โอเคกระสุนแดงออก กระสุนแดงออกแล้วนะสองแล้วนะ เหลือกระสุนแดงนัดเดียวครับ คือตอนนี้มันทำกระสุนแดงพลาดออกไปสองนัดละ ตายเฮ้ย กระสุนเหลือ เอ้ย ไม่ใช่กระสุน อันนี้พลังชีวิตเหลือพลังชีวิตเดียวละนะครับ แต่ว่ากระสุนก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ของเรายังมีเหลือเฟือเว้ย แค่นั้นแหละ เออ ขอบุหรี่หน่อย โอ้โห กระสุนออกห้า ด้านสองฮะ ถ้านัดแรกไม่ออกเนี่ยก็ไม่ว่าจะยังไงแล้วนะ ไป ไปครับ เฮ้ย อะไร What the fuck ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้โห นั่นไง กูดับเลย กลับมายังผับใต้ดินนะครับ ไปครับ เข้าห้องเดิม ยินดีต้อนรับกลับมานะ มาครับ คราวนี้ คราวนี้เราจะไม่พลาด เพราะว่าแม้ว่าความน่าจะเป็นก็คือยิงออกห้าด้านสอง สุดท้ายแม่งก็ไม่ออกเลยนะฮะ เราจะไม่ประมาท <laughs> โอเค มา ยิงแม่งเลย เออ นั่นแหละ สวย อย่าให้พ่อผิดหวัง อย่าให้พ่อผิดหวัง ของมาครับ มีเลื่อย มีกุญแจ โอ้ยเสียง ว้า อย่างละครึ่ง สองสอง เอ่อ ใส่กุญแจมือ เอาไป ถ้ามันสองสองใช่ไหม เจอแล้วแพ้เลื่อยไปครับ อันนี้คือคอมโบนะ เออ เลื่อยหา เอ้ย ค้น อ่า แว่นหาเลื่อยนะครับ แล้วก็ยิง ไปสอง damage แล้วก็มีกุญแจมือด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีกระสุนด้านอันนี้อยู่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่ะ แต่กระสุนปอกอันนั้นออกไปแล้ว เหลืออย่างละครึ่งครับ ไป เหลืออย่างละหนึ่ง อุ้ย ลัคกี้ โชคดีสุดๆ นะฮะ จบไปครับสำหรับราวที่สองนะครับ โอ้ยชิต มันจะตัดสายเบรกมันจะตัดสายเบรก มาครับ ผมผมผมไม่อะไรอยู่แล้วนะเพราะว่าผมก็เป็นผู้ที่เซียนเกมนี้อยู่แล้วนะครับของมันจะให้มาสี่ชิ้นนะตอนนี้โอ้โหแม่งไม่มีดีอะไรเลย เอ้ยมันจะให้โซ่แส้กุญแจมือหน่อยจะให้ไอ้นี่หน่อยก็ไม่ได้อะไรวะ ด้านหนึ่ง ถ้าอยากจบเกมเร็วนะผมว่าอันเนี้ยจบเกมได้แต่ว่าน่าจะจบไม่ได้เพราะว่าถ้ามันใช้ไอเทมแล้วแล้วเรายิงได้มันน่าจะได้แค่ turn เดียว ฉะนั้น เปิดหากันแล้วกันเพราะว่า ไม่น่าจะมีด้านหรอโอเค ไปครับประเดิมนัดแรก เงินล้านต้องเป็นของผมครับเงินล้านมันต้องเป็นของผม ผมจะเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตาครับ บอกเลยน้องๆหนูๆใครที่ดูอยู่นะครับอย่าไปหาซื้อมันมาเล่นนะ นะครับอันนี้เตือนเลยนะครับนะ ให้มันเป็นแค่เกมพอหรือถ้าใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเกมนี้นะเป็นเกมซื้อนะครับในราคาถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ประมาณสี่สิบกว่าบาทนะครับก็ ถ้าใครอยากจะลองซื้อมาเล่นก็ลองซื้อมาเล่นได้นะในเว็บ อิชิโอ นะครับ ก็ลองไปซื้อมาเล่นได้อุดหนุนได้นะตัวเกมดีนะคือผมชอบให้มันแบบว่า ผมชอบเกมแนวนี้นะมันเล่นสนุกดีนะครับ แล้วก็อยากให้แบบมันมีเรื่อยๆด้วยนะครับ ด้านสี่ยิงออกสี่นะครับ ใส่กุญแจมือเลย อืม อย่างละสี่นะฮะ โอเค ใส่ก่อนเลย โอเค ผมไม่รู้ทีนี้ผมไม่รู้แล้วว่านัดต่อไปมันจะแดงไหมแต่ผมเลื่อยก่อนเลยผมเชื่อว่า พระเจ้าเนี่ยจะอยู่ข้างผมและเงินล้านเสมอ สวยครับ สวยโลนะครับหายไปสองพลังชีวิตนะฮะ แต่ว่า โอเคยังโดนล็อกอยู่อืม ผมไม่รู้ว่ามันจะมีไหมแต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะยืนเคียงข้างผมเสมอ ไปแค่นั้นแหละ มึงตาย ไอ้สัตว์เอ้ย พลาดแล้วว่ะท่านผู้ชม แม่งเอากูสุดแน่บอกเลย แต่มันไม่มีเลื่อยครับพลังชีวิตผมลดไม่เยอะ โซ่แส้กุญแจมือครับ เปิดประเดิมฮะหาเลย มีแน่นอนครับยังไงก็มีนัดเนี้ย ยิงตัวเองเหรอ อ้าว What the fuck ถ้าถ้าฉลาดพอฉันจะไม่ทำอย่างนั้นนะ ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นนะเพื่อน โดยการที่หาแล้วรู้ว่าเป็นลูกแดงแล้วยิงเข้าตัวเองเนี่ย ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นนะ เออแต่มันยิงเข้ากูไง หายไปหนึ่งพลังชีวิตนะฮะ ไป โซแซกูหลุดแล้ว อืม เติมก่อนนะครับ ต้องเติมก่อน อืม ยิงเลยแล้วกันนะครับผม ยิงยิงมาเลยแล้วกัน เพราะว่าเราก็ ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพลังชีวิตเราก็เยอะอยู่ ออกไหม โอ้โหได้ มันเหลือสี่ฮะ อันนี้ อืม ผมอยากได้ ได้ ได้เบียร์ มีเบียร์ไหม อยากได้เบียร์ เออ สวย สวยครับ สวยครับ ไม่มีมีดเลยเฮีย ให้มีดสักสองอันก็ได้ไหม อ่า โอเค ออกสามด้านสองครับ ออกสาม ออกสามด้านสอง ใส่กุญแจมือครับ ล็อกเราจะได้สองเทิร์น โอกาสเปิดดูครับ จังหวะนี้ ปึ๊บ โอเคครับ กินเบียร์ครับ เบียร์นี่มันจะชักกระป๋อง เออ มันจะชัก มันจะชักปืน ไม่ใช่ชักกระป๋องไอ้เหี้ย อ่า มันจะชักนะครับ หนึ่งนัด แล้วก็ยิงครับผม มาดูกันจะออกไหม สวยครับ มัน <laughs> กินเบียร์แล้วไม่ชักปืน ไม่ชักกระป๋องไอ้เหี้ย อืม สามสอง นะครับ โอเค ไม่ออก โดนเลย โดนนะ จังหวะนี้ โดนเหมือนกัน โซ่แส้กุญแจมือเปิดเจออย่างนี้ น่าสนใจดี ไปครับ ปัง เรียบร้อย กระสุนเหลือหนึ่ง นะครับ เหลือหนึ่งนะ ถ้าออกก็คือนั่นไง เหลือสามสาม สวัสดีจ้า กูหลุดแล้ว กูหลุดพัฒนาการแล้ว มึงเจอกูแน่ ไปครับ แว่นขยาย ถ้ามีเบียร์หน่อยก็จะดีนะฮะ โอเค สวยครับ ถือว่าของได้อยู่ สี่สองนะฮะ มา นัดแรกออกแน่นอนครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ นัดแรกออกแน่นอน ไป สี่สอง อย่างนี้ นัดแรกยังไงก็ต้องออกครับ ถ้าไม่ออกก็คือเหี้ย แค่นั้นแหละ <coughs> ก็คือ ถ้านัดแรกไม่ออกความน่าจะเป็นก็ใช้กับเกมเหี้ยนี้ไม่ได้นะครับ คุณพร้อมแล้วใช่ไหม ใช่ ฉันพร้อมแล้ว Are you ready? อ่า เรียบร้อยตัดสายครับ เปิดหาครับ มีไหม ไม่มีครับ อุยชักฟรีครับ และผมหวังว่านัดต่อไปจะยิงออกนะฮะ ไปครับ สวยครับ ตบมือครับ ผมชนะการเดิมพันครั้งนี้ครับ และเงินล้านจะเป็นของเราหรือไม่ เรียบร้อยครับ เงินล้าน เป็นของเราครับท่านผู้ชม โอ้โห ผมนี่ช่างเก่งเหลือเกิน กับการเดิมพันครั้งนี้ และจบกันไปครับผมสำหรับ Buckshot Roulette นะฮะ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองไปสนับสนุนกันได้นะครับ ในเว็บ Itch ดอท ไอ โอ นะครับผมนะ เกมนี้ราคา สี่สิบ บาทนะครับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าถูกใช้ได้นะครับ ลองไปสนับสนุนลองไปเล่นๆดูกันได้นะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยผมอยากให้ทางผู้พัฒนาเนี่ยทำแบบให้มันมี texture ให้มันมีแบบลูกเล่นเพิ่มขึ้น ก็คือแบบอาจจะเอาแบบเนี้ยคงที่แต่แต่แบบเสริมสร้างแบบอ่าเวลาในการเล่นให้มันแบบว่าเหมือนแบบแนวอารมณ์ดวลการ์ดกันอะไรประมาณนั้นน่ะสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ